สวัสดีชั่วโมงภาษาไทยนะคะ วันนี้ชั่วโมงภาษาไทยก็จะเรียนในบทที่ 9 เป็นครั้งที่ 4 เรื่องของหลักภาษาที่อยู่ท้ายบทนะคะ จะประกอบไปด้วยการอ่านงานเขียนเชิงอธิบาย อันนี้มีการบ้าน 1 ชิ้นนะคะ อ่านดีๆ ส่งด้วยนะ อีกอันก็จะเป็นการอ่านคำสั่งนะคะ ตัวอย่างมีพร้อม แล้วก็การดูสื่อต่างๆ นอกจากให้ความหมายแล้วจะมีตัวอย่างสื่อให้ดู 2 ชิ้นด้วยเช่นกัน อันนี้ไม่มีงานการบ้านอยู่อันนี้นะคะลูกนะคะ อ้าว เปิดหนังสือค่ะ เปิดหนังสือไปถึงหน้าที่เท่าไหร่แล้วนะ หน้าที่เท่าไหร่คะ หน้า 141 ไปพร้อมกันนะคะ ดูที่หน้า 141 ค่ะ การอ่านงานเขียนเชิงอธิบาย อันเนี้ยมีประโยชน์กับนักเรียนมาก เพราะต่อไปนักเรียนอาจจะต้องค้นคว้าเอง ทำงานเอง สืบค้นเอง ก็ต้องสามารถอ่านงานเขียนที่เป็นการอธิบายจับใจความให้ได้ การอธิบายสิ่งต่างๆ เป็นการขยายความเพื่อให้มันชัดเจน เพื่อให้มันเข้าใจ บางทีก็จะต้องเขียนยาวๆ จะต้องมีตัวอย่าง บอกลักษณะ บอกความแตกต่าง อย่าเพิ่งไปเบื่อมันนะคะ ประเด็นก็คือเมื่อเวลาอ่านเราจะต้องรู้ว่าเขาพูดอะไร พูดเพื่ออะไร เพื่ออธิบาย เพื่อสอน พูดทำไม เพราะเหตุใด พูดอย่างไร พูดแบบไหน แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ให้ได้ ตรงกับที่เราต้องจับใจความคือ what where when why ใช่ไหมคะ อ้าว ตัวอย่างการเขียนงานเขียนเชิงอธิบายเรื่องเพลงอีแซว เพลงอีแซวเป็นเพลงพื้นบ้านชนิดหนึ่งนะคะ เพลงพื้นบ้านมีหลายประเภท เช่น ค่าวซอ เพลงฉ่อย เพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าว ลำเพลิน ลำแคน ลิเกฮูลู เพลงอีแซวเป็นเพลงพื้นบ้านประเภทหนึ่งของภาคกลาง นี่เริ่มอีแซวแล้วใช่ไหม ร้องเล่นกันในไร่นาหรืองานเทศกาลนักขัตฤกษ์ เนื้อร้องทำนองเป็นการเกี้ยวพาราสี จับประเด็นได้ใช่ไหมคะ อีแซวเป็นเพลงพื้นเมืองภาคกลางชนิดหนึ่ง ร้องตามงานเทศกาลนักขัตฤกษ์ แล้วก็เป็นเพลงเกี้ยวพาราสีกัน แหล่งรวมเพลงใหญ่ที่สุดอยู่ที่วัดป่าเลไลยก์ จังหวัดสุพรรณบุรี จริงๆ จะต้องมีมากกว่านี้ใช่ไหมคะ เวลาอธิบายก็มักจะมีตัวอย่าง มีองค์ประกอบ มีเพลง มีลักษณะต่างๆ ให้เราดู ข้อความนี้เป็นการอธิบายเกี่ยวกับเพลงอีแซวว่าเป็นอย่างไร เป็นเพลงพื้นบ้านเกิดที่ไหน สุพรรณบุรี ร้องเมื่อไร นักขัตฤกษ์เทศกาล เนื้อร้องทำนองเป็นเพลงอย่างไรเกี้ยวพาราสีกัน แหล่งรวมเพลงตอนนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ครูต้องการงานนี้มาให้ครูอ่าน งานเขียนเชิงอธิบาย นักเรียนไม่ต้องเขียนเอง แค่หานะคะ แค่หา ให้นักเรียนค้นคว้าเพลงพื้นบ้านหนึ่งชนิด ภาคไหนก็ได้ค่ะ เช่น เป็นเพลงค้าวซอเนี่ยครูอยากเจอจังเพลงฉ่อย เพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าว ลำเพลิน ลำแคน ลิเกฮูลู เพลงบอก เพลงขอทาน อะไรก็ได้ ขอแค่หนึ่งชนิด แล้วก็ก๊อปมันอธิบายลงกระดาษ A4 นักเรียนจะต้องลง A4 ไม่ใช่ไปถ่ายในอินเทอร์เน็ตเอามาให้ครูทั้งดุ้นแบบนั้นไม่เอานั่นไม่ใช่งานนะคะก๊อปแล้ววางลง A4 ในคอมพิวเตอร์ ใส่หัวใส่หาง เช่น เพลงพื้นบ้านภาคกลางโดยเด็กหญิงอะไรเลขที่เท่าไหร่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้วก็เอางานเนี่ยลงมาให้ครู พอเสร็จแล้วทำยังไง จัดรูปเล่ม จัดรูปหน้า มีการ์ตูนตรงนี้ มีอะไรตรงนี้ ข้อความอยู่ตรงนี้ แล้วเอาที่ก๊อปเนี่ยวางตรงนี้ ตกแต่งให้สวยเรียบร้อย อย่าช่วยนะ ไม่ต้องเขียนนะคะ ขอร้องเถอะลายมือนักเรียนดูไม่จืดเลย เสร็จแล้วพอจัดรูปร่างหน้าตาเรียบร้อยแล้ว กรุณาใส่ชื่อตรงนี้ไว้ ชื่อเลขที่หรือใส่ข้างบนก็ได้นะคะ แล้วพอมันเป็นรูปเป็นร่างเสร็จ ถ่ายรูปมันส่งมาในไลน์ให้ครูค่ะ ครูจะก๊อปจากในไลน์ของเธอเป็นชิ้นงานเก็บเอง เดี๋ยวครูก๊อปจากในไลน์ของเธอแหละแล้วครูก็พิมพ์เอง ไม่ต้องนักเรียนต้องไม่ต้องพิมพ์ให้ครู ครูพิมพ์เอง โอเคไหมคะ การบ้านหนึ่งชิ้นนะหนึ่งชิ้นนะคะ ต่อไปเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการอ่านคำสั่ง คำสั่งก็คือคำพูด หรือข้อเขียนก็ได้ ต้องการให้นักเรียนปฏิบัติตาม มีหลายอย่างส่วนมากที่เราจะเจอ ก็จะเป็นคำสั่งโรงเรียน ให้หยุดเรียนให้มาโรงเรียน ให้ส่งงานให้นะเพราะฉะนั้นเวลาอ่านคำสั่งเหมือนข้างบนค่ะ ต้องให้รู้ว่าเรื่องอะไร อย่างเช่นครูสั่งให้นักเรียน ส่งเลขประจำตัวประชาชน เอาไปทำอะไรเอาไปสมัครเรียนโอเน็ต เพราะเหตุใดต้องกรอกข้อมูล เมื่อไรภายในวันนี้ถึงวันนี้ที่ไหนลงในมือถือนี่แหละอย่างไรมีข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4เห็นไหมคะนี่คือประโยชน์ของการอ่านคำสั่งอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างคำสั่งบ้าง ถ้ามีตราแบบนี้แปลว่าเป็นคำสั่งของทางราชการ คำสั่งโรงเรียนภูมิพิทยานุสรณ์นี่คนสั่งนี่คนสั่งอยู่นี่ เรื่องแจ้งหยุดเรียนกรณีพิเศษอันนี้เรื่องอะไรอยู่นี่เห็นไหมคะ แล้วเขาก็เริ่มเลยนักเรียนเวลาเจอหนังสือหรือเจอจดหมายโรงเรียนต้องอ่านนะคะเขาก็จะอารัมภบทครูจะใช้คำนี้ให้นักเรียนรู้จักอารัมภบท ก็คือการเกริ่นหรือการแจ้งที่มาที่ไปของเรื่อง แจ้งว่าอะไรในขณะนี้ได้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมรอบบริเวณโรงเรียน จะเกี่ยวพันกับการแจ้งหยุดเรียนใช่ไหมคะเป็นวงกว้างและคาดว่าจะเอ่อท่วมบริเวณเร็วๆนี้ ทีนี้พอเอ่อท่วมแล้วเกิดอะไรทางโรงเรียนเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยความลำบากในการเดินทางมันไม่สะดวกนักเรียนแล้วครูก็สอนกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงทำไมนี่สิ่งที่ต้องการบอกขอแจ้งหยุดเรียนต้องบอกด้วยนะคะตั้งแต่วันจันทร์ที่10ตุลาเป็นต้นไป จนกว่าเมื่อไรไม่รู้ จนกว่าสถานการณ์จะเป็นปกติแล้วโรงเรียนจะแจ้งอีกรอบหนึ่ง สั่งณวันที่อันนี้เป็น ข้อมูลที่ราชการจะต้องบังคับให้รู้ว่าสั่งเมื่อไหร่เป็นต้นไปแล้วก็ลงลายมือชื่อ ใครสั่งผู้อำนวยการโรงเรียน เห็นไหมคะอันนี้เป็นตัวอย่าง ถามว่าได้ความว่าอะไรบ้าง ที่นักเรียนอ่านมา รู้ว่าใครสั่ง คือโรงเรียนสั่งเรื่องอะไรหยุดเรียนแล้วทำไมถึงหยุดนี่ไงสถานการณ์น้ำท่วม ความปลอดภัยของนักเรียนการเดินทางไปมาลำบากการสอนลำบากจึงขอสั่งให้หยุดแล้วเมื่อไหร่ล่ะก็10ตุลาเป็นต้นไปเห็นไหมคะ ถามว่าตรงนี้ทำไมต้องเอามาสอนนี่ไง เวลานักเรียนได้คำสั่งก็อ่านดีๆหรือเวลาที่ครูสั่งงานลงไลน์อ่านดีๆไม่งั้นก็พิมพ์ถามกันอยู่นั่นแหละ คนที่หนึ่งถามคนที่สองถามคนที่สามถาม ครูจะสรุปทุกครั้งว่าคนที่สามคือคนที่ถามคือคนไม่อ่านอะไรของครูเลย ครูพิมพ์อะไรไว้ข้างบนไม่รู้เพื่อนส่งกันมาปับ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 แล้วไม่เลื่อนอ่านด้วยค่ะอยู่ดีๆก็ครูทำอะไรครูครับอันนี้ต้องส่งเหรอครูคะอันนี้ให้ทำตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่านค่ะ ต่อไปนี้ต้องอ่านนะคะใครถามครูจะหักคะแนน แสดงว่านักเรียนไม่ติดตามข้อมูลและข่าวสารนะคะ คือบางคนเนี่ยครูขออย่างคนที่ต้องไปฉีดวัคซีนขอชื่อขอโน่นขอนี่ไม่อ่านค่ะครูต้องไปหาข้อมูลเองส่งเอง รู้ตัวนะว่าใคร หรือเวลาที่มีข้อความอะไรส่งไปนักเรียนต้องเปิดอ่านนะคะทั้งนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเหตุการณ์เราจะได้ติดตามได้สะดวก เกิดครูบอกว่าจะเปิดเรียนวันที่นี้ที่นี้ที่นี้แต่นักเรียนไม่เปิดดูถึงเวลานักเรียนก็ยังเรียนออนไลน์เอ๊ะเปิดมาทำไมครูไม่สอนก็เขาไปโรงเรียนกันแล้วติดตามข่าวสารด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคำสั่งหรือเป็นข้อความที่ครูบอก วิธีเดียวกันคืออ่านแล้วจับให้ได้ว่าใครต้องการอะไรทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และเมื่อไหร่อย่างไร เกิดผลอะไร นะ อ้าวเรื่องสุดท้ายค่ะการดูสื่อต่างๆ การดูโทรทัศน์ นักเรียนดูข่าวใช่ไหม ดูละครใช่ไหม ดูเกมนะคะ วิดีโอก็จะเป็นอย่างที่ครูทำให้ที่ครูส่งให้เป็นความรู้ เป็น เนื้อหาอะไรต่างๆนะประมาณนั้น ดูภาพยนตร์อันนี้เอาสนุกอย่างเดียวนะเอาสนุกสนานมีข้อคิดเหมือนกันนะดูละคร อ่านอินเทอร์เน็ต อ่านไลน์อ่านเฟซใช่ไหมใช่ไหมคะ การ์ตูนการแสดง ทั้งภาคบันเทิงข่าวเหตุการณ์ความรู้ จะต้อง นี่ คิดวิเคราะห์เนื้อหา ตามไปด้วย เนื้อหาให้อะไรข่าวนั้นเป็นข่าวจริงหรือไม่จริง มี fake news หรือเปล่านักเรียนรู้จัก fake news นะคะที่มันชอบ follow ต่อกันไปแล้วมันก็ไม่ใช่ข่าวจริงเพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ถ้าเราได้อ่านมาแล้วเราต้องดูซิว่า เขาพูดจริงไหม มีใครพูดอีกไหม มีข่าวคราวราชการอีกไหมเราถึงจะสามารถเชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้ แนวทางการวิเคราะห์ก็คือแนวคิดของเรื่อง ข่าวเสนออะไร บทความเสนออะไร นะคะ ความสมจริงสมจังเป็นไปได้นี่แหละที่เราบอกว่า fake news หรือที่เขาหลงเชื่อกันมีการกดมาในไลน์แล้วก็เด้งขึ้นมาบอกว่าเราได้รับเงิน 5,000 บาทกดรับเงินเดี๋ยวนี้พร้อมกรอกข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเชื่อได้ไหมอยู่ดีๆใครเขาจะมาให้เงินเราเชื่อหรือไม่เชื่อก็มีเด็กถูกหลอกไปแล้วใช่ไหมคะถูกหลอกให้ว่าจะให้ เงินทุนการศึกษาตั้ง 5,000 แต่ต้องโอนได้เขาก่อน 390 ก็ถ้าจะให้และยังจะมาขอโอนเนี่ย โกหกเราแล้ว เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นการอ่านต้องดูให้ดีว่ามันจริงไหม เชื่อได้หรือเปล่า คุณค่าทางจริยธรรมคุณธรรม อันนี้ก็คือพวกข้อคิดไงคะ ข้อคิดของเกม ข้อคิดของภาพยนตร์ ข้อคิดของละคร ข้อคิดของสารคดีต่างๆ เสร็จแล้วเอามาใช้อะไรได้บ้างไหม อันนี้จะเป็นพวกสารคดีค่ะ การทำน้ำผลไม้ การทานอาหารที่เกิดประโยชน์ อันนี้มันใช้ได้แน่ หรือถ้าเป็นโฆษณา ดูข้อเท็จจริงของมันก่อน มันเชื่อได้ไหม ทาปุ๊บขาวปั๊บ ดื่มแล้วกินยาชนิดนี้แล้ว 7 วันผิวขาว จริงหรือเปล่า ดำมาทั่วชีวิต กิน 7 วันหายไหม หรือ ตามองใสชัดแจ๋ว เป็นไปได้ไหม สำหรับคนที่มีปัญหาดวงตาก็ต้องดูตัวโฆษณา และสุดท้ายคือเหตุผลความน่าเชื่อถือ เป็นไปได้หรือเปล่า แต่วันนี้ครูจะให้ดูสื่อเสริมอีกแค่สองเรื่องนะคะ แต่ไม่ได้เป็นการวิเคราะห์เท่าไหร่หรอก ครูจะให้ดูเพลงพื้นบ้านภาคกลางกับภาคใต้ว่าเขาร้องยังไง อันนี้ให้ดูเฉยๆ ไม่มีการบ้าน เปิดดูกันนะคะ โอเค ชั่วโมงนี้จบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำงานส่งครูนะคะ